A B C D E F G GuideGuyTV อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้น้องไก่ด้วยนะคะ
ไปไหนครับไปไหนครับ The Builder ครับ เอาไกลๆมาบอกป๊าป๊าซิว่าวันนี้น้องแต่งตัวเป็นอะไรครับ
บิวเดอร์
Builder เหรอ Builder ก็คือใคร
นักก่อสร้าง
อ๋อนักก่อสร้างเป็น engineer ด้วยเป็นวิศวกรด้วยใช่ไหมครับเท่มากเลยโอเคเดี๋ยวไปขึ้นรถไปโรงเรียนกันครับไปดูกันว่าวันนี้เพื่อนๆจะแต่งตัวทำอาชีพอะไรกันไปกันเลยเย้
น้องไก่แต่งตัวเป็นบ้านฟีเวอร์
โอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร it's okay เจ็บไหมไม่เจ็บเนาะ it's okay สวัสดีค่ะเขิน เขินอันนี้มาให้คุณติ๊กแล้วเอามาสดใช่ไหมคะใช่เอามาปิดไหน
อันนี้คุณครูประจำชั้นไกลๆครับผมกำลังทำฉากอยู่นะครับผมสวัสดีครับ
ใครอยากโดนเข็มฉีดยาบ้างคะ ถ้าใครไม่อยากโดนเข็มฉีดยาจะต้องยังไงเป็นเด็กอะไร เด็กดีไม่ร้องไห้ใช่ไหมคะแล้วใครอยากเป็นพยาบาลจะต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะคุณครูสอนจะต้องตั้งใจเรียนโตขึ้นมาจะได้เป็นพยาบาลไปดูแลคนไข้เนาะ
พี่พีคะ พี่พี เป็นอะไรคะ เหมืองเป็นอะไรครับเหมือง ขับรถไถโอ้โห พาดาครับ พาดาเป็นอะไรครับแต่งเป็นอะไรลูก ครอบครัวเหรอครับ เซนเป็นอะไรเนี่ย
มากเลยแต่ว่าคุณติ๊กเป็นไม่ได้เพราะว่าคุณติ๊กไม่แข็งแรงตัวก็เล็กกินผัก
ยิ้มหวานก่อน
เดียวเดี๋ยวสาวส่งอะไรมาคะ ต่อไปวีโววีโววีโวไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยด้วยเอา
ได้ ไหนทำยังไงครับ builder ต้องทำยังไงไหนค้อนเคาะยังไง ซ่อมบ้านเลย ซ่อม เย้ เก่งมาก คนนี้เป็นแอร์โฮสเตสนะครับ สวยจังเลย สมายเป็นอะไรคะวันนี้ ทาสีเหรอลูก กลายเป็นอะไรครับ เป็น builder ใช่ไหม โอ้โห ในเหมืองมีรถด้วยเหรอ
เป็นฟ้า Farmer in tractor
โอ้โห รถเท่มากเลย โอ้โห ดูแม่เมย์ทุ่มทุนสร้างมากนะฮะ แม่มีรถส่วนตัวด้วย
ไม่ถึง5 นาทีรถพังจ้า
จอนชาวไร่ สนุกไหมครับไกล
สนุกไหมครับ วันนี้น้องกายเป็น The Builder เป็น Engineer นะลูก Engineer เด็กๆ รู้ไหมว่า Engineer คือวิศวกร ใครอยากเป็นวิศวกรโตขึ้นต้องตั้งใจเรียนนะ โอเคนะคะวันนี้ไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe น้องกายด้วย ใช่ไหมครับ บ๊ายบาย
วันนี้ไกลๆกับรายการ
กายทีวี
ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ